ในทุกงานนะครับพรุ่งนี้เราจะทำงานกันแบบบูรณาการขอให้ ทุกคนนะครับในระดับบริหารเนี่ยด้วยช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่นะครับทุก ทุกลานจอดรถนะครับแล้วก็ ให้ เรานำวิทยุสื่อสารเนี่ยมาใช้วอกัน นะเพื่อที่จะ บริหารจัดการในเรื่องของ รถ บนตึกก็ดีรถ ในลานจอดรถข้างล่างก็ดีนะครับหรือการบริหารการจราจร การแก้ไขปัญหานะครับสิ่งที่เราจะต้อง แก้ไขได้เลยก็คือหนึ่งลิฟต์นะครับลิฟต์ ลิฟต์เนี่ยขอมอบให้ฝ่ายพัฒนาสวนสัตว์ไป หาช่างมาประจำลิฟต์เลยนะฮะเพราะว่าลิฟต์ ได้หกล้มหรือประสบอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ อำนวยการนะครับได้ประสานงานกับทางก็แล้วแต่นะครับก็ฝากให้กับ บัตรจุด welcome center นะครับเสียงตามสายต้องมีพนักงานอยู่ประจำอยู่ตลอดนะครับรถ food truck นะครับในจุดอีกในที่ mini zoo ก็จะมีเรื่องของรถ food truck นะครับลานจอดรถรถบริการรถกอล์ฟ ต้องไปอำนวยความสะดวกแล้วก็ แจ้งให้เขาเตรียมความพร้อมทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยรถกอล์ฟเนี่ยต้องให้ สองนะครับที่จะขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น mini zoo mini zoo ก็จะมีการนำสัตว์สวยงามสัตว์น่ารักมาให้กับเด็กๆได้ชมนะครับพร้อมกับมีรถอาหารนะครับ food truck บริการให้อาหารด้วยนะครับบริการไม่ฟรีนะครับต้องจ่ายตังค์นะฮะรถ food truck นะครับเพราะว่าเขาก็เข้ามาอำนวยความสะดวกเราก็ขอไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเที่ยวชมปกตินะครับจะไปมีอีกทีหนึ่งก็ บริเวณสวนน้ำนะครับสวนน้ำเราเปิดให้เด็ก เล่นน้ำฟรีนะครับเด็กอาจจะไม่หนักม่วนนะครับก็มีอาหารโดยฝ่ายอำนวยการได้จัดเตรียมอาหารบริการให้กับเด็กๆและนักท่องเที่ยวบริเวณสวนน้ำนะครับ
พรุ่งนี้เข้ามาเที่ยวที่สวนสัตว์นะครับ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมเกมนันทนาการสันทนาการ พร้อมกับของรางวัลบนเวที แล้วก็พี่ๆด้านหน้าที่จะมามอบความสุขนะครับ ในตรีมขอเสียงพร้อมกันหน่อยในตรีม อาชีพในฝัน เย้ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แต่งในธีมไรเดอร์ครับผม
สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับแต่งในธีม แก๊ปครับ
สวัสดีค่ะ หนูจ้านะคะ แต่งมาเป็นคุณครูภาษาไทยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเจินนะคะ แต่งในธีมผู้จัดการบริษัทค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวาดค่ะ แต่งในธีมแอร์โฮสเตสค่ะ
คือถือไม่ได้ด้วย ครับผมท็อปนะครับ แต่งในธีมคนส่งหนังสือพิมพ์ครับ
นะคะขอให้วันนี้ทุกคนมีแต่ความสุขชูก้าชูก้ารุ่น สวัสดีค่ะ ชื่อฟิล์มค่ะ เป็นหมอค่ะ แต่ว่าเป็นหมอดู
จะดูแลห่วงใยไม่นอกใจไม่ว่าวันไหนไม่ใช่ ความรักดีๆเพราะมีแค่เธอคนเดียวไม่เที่ยวไม่เลี้ยวมองใครให้เป็นที่หนึ่งในหัวใจ โปรดจงรู้ไว้ชัดเจน ฉันแค่แบบแบบยา ไม่เสียเวลาฉันต่อไปไม่มีอะไรมากมาย
โอเคค่ะ สุขให้กับเด็กๆในวันพรุ่งนี้เราเองก็ต้องมีความสุขด้วยนะคะ พร้อมที่จะมอบ
นี่ครับเสาร์หรรษาวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ได้รับนโยบายจากองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับมอบให้สวนสัตว์เชียงใหม่นั้นกับสวนสัตว์ ในเครืออีกทุกแห่งนะครับจำนวนหกแห่งทั่วประเทศนะครับให้เด็กที่มีอายุไม่เกิน สิบสอง ปีเข้าสวนสัตว์ฟรีทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็นการขานรับนโยบาย เรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสวนสัตว์เนี่ยเราได้มีสวนน้ำสำหรับเด็กนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเด็กก็อาจจะมาจากหลากหลายสถานที่นะครับก็บางคนอาจจะยังไม่เคยเล่นสวนน้ำพรุ่งนี้เราก็จะเปิดสวนน้ำให้เล่นฟรีเลยนะครับแล้วสำหรับผู้ปกครองเนี่ยนะครับก็จะมาถ่ายรูปนะครับบริเวณสวน มิสเตอร์ยังได้ซึ่งเราก็รังสรรค์ปลูกไม้ กล้วยไม้มากกว่า หนึ่งหมื่น ต้นนะครับประกอบกับสวนเฟิร์นด้วยนะก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปในยามที่ดอกไม้ดอก สวยๆได้นะครับ นะครับซึ่ง ข้างหลังเนี่ยนะครับจะเป็นการจัดเวทีใหญ่ ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือน เหมือนข้างหลังผมนี่หมดเลยนะครับมีการจัดเตรียมของขวัญเป็นจำนวนมากนะครับปีนี้เนี่ยโอกาสอันดีเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัทห้างร้านนะครับที่ได้มี พันธมิตรร่วมกับสวนสัตว์เนี่ยเขาได้บริจาคเงินนะครับบริษัทละ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นเงินเนี่ยเกือบเกือบจะ เจ็ดหมื่น บาทนะครับเราก็มารวบรวมกันแล้วก็มาจัดซื้อของให้กับเด็กๆนะครับก็ถือว่าเวทีใหญ่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะครับก็เรียนเชิญและ แล้วก็ที่สำคัญซึ่งผลิตขนมในรูปแบบของโคอาล่ามาจัดกิจกรรมบริเวณหน้าศูนย์จัดแสดงโคอาล่าอยู่ด้วยนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับน้องๆเด็กๆนะครับได้มา เข้าสวนสัตว์ฟรีแล้วก็มาสนุกกับกิจกรรมของสวนสัตว์เชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วอีกประการสำคัญเราก็คือว่าเราจัดเจ้าที่บริการและอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเข้าชมนะครับเราจัดเจ้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะครับเราจัด รถ พยาบาลนะครับรถฉุกเฉินเพื่อที่จะคอยอำนวยความสะดวกในกรณีที่เด็กๆหรือคุณพ่อคุณแม่ประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เรามีการเสริมตำรวจอาสาอาสาจราจรเพิ่มอีกนะครับดังนั้นก็เป็นการทำงานอย่างบูรณาการกันทุกฝ่ายนะครับก็เรียนเชิญครับ
เราจะเปิดตั้งแต่กี่